สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะครับ กับการถ่ายรูปผีเสื้อนะครับ <coughs> วันนี้เสียงจะดังนิดหนึ่งเพราะว่า ผีเสื้อนี้อยู่ใกล้น้ำตกมากๆเลย อยู่ใกล้น้ำตกทำให้เสียงน้ำตกรบกวน เพราะว่าผมอัดวิดีโอนี้ผมจะอัด เสียงสด แบบ เทคเดียว แบบไม่มีการไปอัดภายหลังอัดแบบสดๆสถานที่จริงเลยนะครับ วันนี้เรามาดู <coughs> ผีเสื้อ ที่ท่านเห็นนี้เป็น ผีเสื้อในวง <coughs> ผาหน้าผู้นะครับ กำลังบินอยู่ไม่ใช่บินนะมันกำลังกินอาหารอยู่กิน แร่ธาตุตามพื้นดินนะครับ พอดีวันนี้เดินเจอ แล้วตัวเขานะแบบคุ้นคนมากเลยเกาะนิ่งนะครับ วันนี้เสียงจะรบกวนนิดหนึ่งเพราะอยู่ใกล้น้ำตกนะครับ ที่ท่านเห็นนี้เป็นผีเสื้อแผนที่แดงธรรมดานะครับ ลักษณะของเขานะจะเป็น สีแดงเป็นแถบดำนะครับ ขนาดตัวของเขานะประมาณ 40 ถึง 50 มิลลิเมตรนะครับ น่าจะอิ่มละกำลังจะขยับตัวนะครับ อาหารเป็นตัวหนอนนะครับอาหารที่เป็นตัวหนอนจะเป็นมะเดื่อปล้องนะครับ มะเดื่ออุทุมพรแล้วก็จะเป็นลูกไทรนะครับ อันนั้นคือเป็นอาหารของ ตัวหนอน นะครับ ที่ท่านเห็นนี้เป็น ผีเสื้อแผนที่แดงธรรมดา แต่จริงๆอ่ะมันจะมีอีกชนิดหนึ่งที่ว่า ลักษณะของ ปีกนะคล้ายกันก็คือผีเสื้อแผนที่แดงลายเปาะนะครับ ลายปะนี้ก็คือเหมือนกันเลย ต่างกันนิดเดียวเองตรงที่ลายจุดนะถ้าไม่สังเกตนะ ก็คือแยกประเภทชนิดนะยากมาก คือบางชนิดนะเราถ่ายผีเสื้อบางทีมันแยกไม่ได้ณตอนที่เราพบในธรรมชาตินะเราก็ต้องถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งหรือถ่ายวิดีโอ มาจำแนกชนิดอีกทีหนึ่ง บางทีต้องถ่ายมาแล้วก็ต้องเปิดจากจอคอมพิวเตอร์เพื่อมาดูลายมาดูจุดต่างๆที่ว่ามาจำแนกชนิดแต่บางชนิดเราก็จำแนก เห็นคือสามารถจะแยกได้ชนิดจากธรรมชาติเลย นะครับ แต่ถ้าผู้ เพิ่งถ่ายรูปผีเสื้อใหม่ๆ หรือว่าเพิ่งหัดดูผีเสื้อใหม่ๆนะครับ ก็ควรจะ ถ่ายรูปแล้วก็ มาดูจากคอมพิวเตอร์อีกทีหนึ่ง แล้วก็เปิดตำราดู เปิดหนังสือดู จะได้จำแนกชนิดได้แม่นยำกว่า นะครับ เพราะบางชนิดเห็นแล้วมันไม่สามารถจะจำแนกชนิดได้ บางชนิดก็จำแนกได้เลยนะครับ อย่างผีเสื้อที่มันบินอยู่ตามธรรมชาติอ่ะ บางชนิดเราก็พอเห็นปุ๊บ พอเรากวาดสายตาเราก็สามารถจะจำแนกชนิดได้เลย แต่บางชนิดนี้แบบ เอ๊ะลังเลชนิดไหนกันแน่อะไรแบบเนี้ย เราก็มีความจำเป็นต้องถ่ายรูปเพื่อมาจำแนกชนิดนะครับ สรุปนะครับ ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นผีเสื้อแผนที่แดงธรรมดานะครับ พบได้ทั่วไปทั่วประเทศ มีอยู่ทุกเดือนนะครับ ที่พบเห็นพบได้ง่ายนะครับเขาจะอยู่ ตามที่ชื้นๆตามน้ำตก ตามลำธารแล้วก็ตามชายสวนตามข้างๆบ้านอะไรประมาณนี้พบเห็นได้ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็เห็นได้ทุกปีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่นี้นะครับ หวังว่า เป็นความรู้กับท่านนะครับ ที่ท่านกำลังศึกษาดูผีเสื้ออยู่นะครับ อุปกรณ์ที่ถ่ายนะครับ ก็ผมใช้ตัวเดิมก็คือ Panasonic GX8 ติดกับเลนส์ 100-300 เลนส์ 100-300 เนี่ยคือเราไม่ต้องเข้าใกล้ผีเสื้อเยอะ เพราะว่าถ้าเข้าใกล้เยอะบางทีผีเสื้อก็ตื่นตกใจนะครับ มันก็บินหนีไปซะก่อนก่อนที่เราจะถ่ายรูปนะครับ แต่ว่าเลนส์ 100-300 นี้เราสามารถจะซูมในช่วง 200 ถึง 300 ได้สบายๆ โดยที่ผีเสื้ออยู่แบบพอดีพอดีเฟรมนะครับ สำหรับ การแนะนำผีเสื้อ ในวันนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ